สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ JOGORO Channel แล้วก็ผมโจคนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้า R เก้าเก้าศูนย์ BT เป็นลำโพงรุ่นล่าสุดจาก Edifier นะฮะคลิปนี้เราจะมารีวิวเปรียบเทียบเสียงกับเจ้า อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ DBs ซึ่งเป็นลำโพงที่มี type เป็นลำโพง bookshelf เหมือนกัน แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเจ้าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ราคาเต็มนะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนะฮะแล้วแต่ร้านผมใช้โค้ดส่วนลดแล้วเนี่ยโค้ดส่วนลดวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโค้ดของ Shopee ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งพัน บาท ใช้กับเจ้าตัวนี้ไปก็ลดเหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เศษแต่ถ้าเกิดว่าใช้ coin ลดเนี่ยก็จะได้เพิ่มลดไปอีก เดี๋ยวเรื่องเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงกันก่อนนะเปรียบเทียบระหว่างสองตัวลำโพงที่โดยในระดับ tier เดียวกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there? Can I take you there?
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there?
You're all I need. Can I take you there? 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 Can I take you there?
เป็นไงบ้างครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ยินกันฮะแต่ความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมเห็นไปในทางที่เจ้า อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ดี บี เอส เนี่ยจะได้เปรียบนิดนึงเรื่องกำลังขับที่มากกว่านะเจ้าตัวนี้กำลังขับแค่ข้างละ สิบสอง วัตต์ สอง ตัวก็เป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ดี บี เอส เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ากำลังขับรวมมันน่าจะประมาณ สี่สิบ กว่าวัตต์ข้างละตกข้างละ ยี่สิบ กว่าเนี่ยผมไม่แน่ใจทำให้เสียงของ อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ดี บี เอส เนี่ยเหมือนจะออกมาแบบอิ่มกว่ามี Impact มากกว่านะแต่ว่าเจ้า อาร์ เก้าเก้าศูนย์ บี ตัวนี้ได้เปรียบเรื่องของเสียงสูง ผมว่าผมมองว่าเสียงสูงเนี่ยทำได้ดีกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดอก tweeter เขามีขนาดใหญ่กว่า อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ดี บี เอส อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะตัวนั้นน่าจะจำไม่ผิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า มั้งครับถ้าถ้าผิดต้องขออภัยแต่ว่าตัวนี้ดอก tweeter จะเป็น หนึ่ง นิ้วแล้วก็ดอก mid bass เขาเนี่ยจะเป็นขนาด สี่ นิ้วแต่ว่าถึงแม้ดอกจะเป็นขนาด สี่ นิ้วเนี่ยผมมองว่าเบสของเขาค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับ อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ดี บี เอส นะผมให้ระดับเบสของเขาเนี่ยจะมากกว่า จี สองพัน นิดนึงแล้วก็จุดสังเกตนะของเจ้า อาร์ เก้าเก้าศูนย์ บี ตัวนี้จุดสังเกตอย่างหนึ่งที่เตะตาแล้วก็โดดเด่นสำหรับผมมากเลยก็คือ ตรงเนี้ยขอบของเจ้า ดอก mid bass ตรงนี้ ถ้าเป็นลำโพง ตัวอื่นนะ ยกตัวอย่างเช่นในซีรีส์เดียวเขาอะก็เป็นพวก อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ดี บี เอส อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ บี ที อาร์ หนึ่งแปดห้า ดี บี พวกเนี้ย ขอบดอก mid bass ตรงเนี้ย เขาจะเป็นขอบยางทั้งหมดนะแต่กับเจ้า อาร์ เก้าเก้าศูนย์ บี ที ตัวเนี้ยขอบตรงเนี้ยวัสดุเขาจะเป็นลักษณะเหมือนโฟมอะ เป็นโฟมอ่อนๆซึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าจะดีกว่ายางหรือว่าแย่กว่ายะแย่แย่กว่ายางนะฮะก็ต้องดูกันในระยะยาวแต่ในระดับลำโพงราคาประมาณนี้ผมว่าถ้าใช้สักสองปีก็ถือว่าคุ้มแล้ววัสดุโดยรวมก็สมราคานะความสวยงามก็ออกไปทางวินเทจวินเทจหน่อยลายไม้รอบตัวช่องเชื่อมต่อของเขาเนี่ยจะให้มาสองประเภทก็คือ อาร์ ซี เอ อ่า อาร์ ซี เอ จะให้มาสองช่องก็คือลายหนึ่งกับลายสองแล้วก็อีกการเชื่อมต่อหนึ่งก็คือบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ เป็นบลูทูธล่าสุดณปัจจุบันนี้นะฮะข้อดีของรุ่นใหม่ก็คือ delay จะน้อยนะฮะแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเร็วปูดปาดบาบลูทูธแต่ผมเปิดเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยไม่ถึงห้าวิติดแล้วอ๋อตัวนี้สายไฟเลี้ยงได้เป็นแบบถอดได้นะจะไม่เหมือนพวก เอ็ม อาร์ ซี หรือว่า R หนึ่งแปดห้า ดี บี ที่สายไฟเขาจะติดมาเลยไม่สามารถถอดออกได้ ลักษณะการเปลี่ยนโหมดของเขาเนี่ยจะใช้ปุ่ม volume นะเป็นปุ่มเดียวในการเปลี่ยนโหมด กด หนึ่ง ครั้งก็เปลี่ยนโหมด กด หนึ่ง ครั้งก็เปลี่ยนโหมดเราสามารถเปลี่ยนได้ สาม โหมดก็คือบลูทูธแล้วก็ไลน์หนึ่งแล้วก็ไลน์สองส่วนกดปิดเครื่องก็คือกดตัวนี้ค้างไว้แล้วไฟข้างหน้ามันก็จะดับก็คือสถานะปิดเครื่องนะฮะส่วนปุ่ม volume เนี่ยจะเป็นแบบ infinity ก็คือหมุนได้ไม่มีจำกัดนะฮะหมุนได้ไม่มีสุดเลย เวลาเราหมุนปุ่ม volume เนี่ยสถานะของการเพิ่มหรือ volume เนี่ยจะให้สังเกตไฟด้านหน้ามันจะกระพริบนะถ้าเกิดหยุดกระพริบเมื่อไหร่แสดงว่า volume นั้นนะสุดแล้ว เจ้าตัวนี้ค่อนข้างมีขนาดเล็กฮะเล็กกว่า เอ็ม อาร์ สี่ เดี๋ยวผมหยิบลำทันวัดให้ดู ความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนครึ่งนะฮะความสูง ความลึกเนี่ยจากหน้าไปหลังเนี่ยอยู่ที่ สิบหก เซน ความกว้างของด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะฮะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบา ถ้าเทียบกับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยผมมองว่าถ้ามาใช้ลำโพงหน้าคอมก็ก็ก็สมราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นราคาเต็มเนี่ย สองพันสามร้อยเก้าสิบ ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มแต่เท่าไหร่ ราคาอยู่เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยถือว่าค่อนข้างสมราคามัน จริงๆผมตั้งใจอยากจะมาเทียบกับ จี สองพัน เนี่ยแต่ว่าผมไม่มี จี สองพัน อยู่แล้วในอนาคตอาจจะเอา จี สองพัน ซื้อกลับมา ตอนนี้มีเพื่อนๆอยากจะขอให้เอา จี สองพัน กับ Creative เอ่อ Pebble Pro มาเทียบกันมากเลย ผมกำลังคิดอยู่ฮะว่าอาจจะเอาสองตัวนั้นมา ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเอา จี สองพัน มาเนี่ย ก็จะมาเทียบกับเจ้าตัวนี้ด้วยให้เพื่อนๆได้ชมกันก็แล้วก็ลืมบอกนะเจ้าตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อแอป Edifier Connect ได้ด้วยนะฮะซึ่งข้อดีของมันก็คือมันสามารถปรับ Equalizer ในนั้นได้ เมื่อเราปรับ Equalizer ในแอป Edifier Connect แล้วนะก็ลืมบอกไปการจะเชื่อมต่อแอป Edifier Connect ได้เนี่ยคือคุณต้องเชื่อมต่อในโหมดบลูทูธก่อนนะฮะเสร็จแล้วคุณก็ไปตั้งค่า Equalizer ในแอป Edifier Connect พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยต่อให้คุณเปลี่ยนมาใช้การเชื่อมต่อแบบ อาร์ ซี เอ เนี่ยมันก็จะจำค่า Equalizer นั้นอยู่นะก็ประมาณนี้ฮะกับเจ้าลำโพง อาร์ เก้าเก้าศูนย์ บี ที ตัวล่าสุด เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอามาเทียบกับ เอ็ม อาร์ สี่ แต่ก็จะไม่มีเป็นคลิปที่ผมพูดแล้วจะเป็นการรีวิวให้เพื่อนๆฟังอย่างเดียวเป็นการเปิดลำโพงทั้งสองรุ่นให้ฟังเนี่ยอันนี้เทียบ เอ็ม อาร์ สี่ เทียบกับ อาร์ หนึ่งแปดห้าห้า ดี บี ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผู้ติดตามผมตอนนี้ก็เกือบจะหกร้อยคนละก็ใกล้ละที่จะเปิดรายได้กับเขาบ้างก็ถ้าสามารถเปิดรายได้ได้มีค่าขนมจาก YouTube มานิดๆหน่อยๆก็มาเป็นทุนให้ผมซื้อลำโพงมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อได้เรื่อยๆฮะช่วงนี้ก็ทุนเริ่มบางแล้วก็ต้องรอสักนิดนึงกะว่าจะเล่นลำโพงตัวใหญ่เหมือนกันนะเอามาเทียบกับเจ้า Grip The Five แต่ว่ารอทุนสักแป๊บนึงขอให้เพื่อนๆอดใจรอสักนิดนึงก็เจอกันคลิปหน้าฮะจะเอาลำโพงไหนมารีวิวอีกก็ติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ